เรือนจำราชบุรีปล่อยผู้ต้องหาที่ได้รับการอภัยโทษกว่า 200 คน เนื่องจากมีพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษให้กับผู้ต้องขังในเรือนจำ เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหาคม 2555 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทำให้เมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมา นายสุรชัยพุ่มแก้ว ผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดราชบุรี จึงได้ทำพิธีปล่อยผู้ต้องขังที่ได้รับการอภัยโทษจำนวน 225 คน เป็นชาย 193 คน เป็นหญิง 32 คน และเป็นผู้ต้องขังที่มีคดีความผิดเล็กน้อย ผู้เจ็บป่วย ผู้พิการ หรือทุพพลภาพ และผู้ที่มีอายุไม่ถึง 20 ปี รวมถึงคนชรา โดยได้มอบโอวาทให้กับทุกคนที่ออกจากเรือนจำไปแล้วว่า ให้กลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวอย่างปกติสุข มีอาชีพที่สุจริต ไม่เป็นภาระของสังคม ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม และให้ประพฤติปฏิบัติตัวเป็นคนดี เป็นพลเมืองดี อันจะเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป พร้อมกันนี้ได้นิมนต์พระครูพิทักษ์ถาวรเขต เจ้าคณะตำบลห้วยไผ่น้ำพุ และเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองนางแพลว ตำบลน้ำพุ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ได้มาประพรมน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลกับผู้ต้องขังที่ได้รับการอภัยโทษในครั้งนี้ด้วย
รายชื่อต่อไปนี้ให้แก่ผู้ต้องหาในเวลาที่รับฟังการค่ะ นาวาร้อย